มึงรู้จักเงินพดด้วงไหม
ด้วงที่เป็นแมลงเหรอครับ
เงินพดด้วงที่ไม่ใช่ด้วงจริงๆ มันเป็นสกุลเงินตราของไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ ด้วยความที่เงินพดด้วงอ่ะทำมาจากทองคำแล้วก็เงินแท้ๆ คนก็เลยนิยมเอามาหลอมทำเครื่องประดับหรือเครื่องใช้อื่นๆ
โมโม่ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าเงินที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงได้เยอะขนาดนี้ จดหมายเหตุ Kids
อืม สนุกใหญ่เลยนะโมโม่
ถ้าจบเกมนี้แล้วโมโม่จะมีเงินซื้อสุดยอดไอเทมได้เลยนะครับ
อืมไหนขอลุงดูหน่อยซิว่าเงินในเกมของโมโม่หน้าตาเป็นยังไง
แบบนี้ครับ
อืม สมัยตอนลุงเด็กๆนะลุงใช้เงิน10 สลึงซื้อขนมได้ถุงเดียวเอง
<laughs> ผมแทบไม่เคยเห็นเหรียญสลึงเลยนะครับ มันน่าจะโบราณมากๆ
โมโม่รู้จักเงินพดด้วงไหม
พดด้วง ด้วงที่เป็นแมลงเหรอครับ
เงินพดด้วงที่ไม่ใช่ด้วงจริงๆ มันเป็นสกุลเงินตราของไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับโมโม่ลองเดาดูสิครับว่าคนสมัยก่อนทำไมถึงเลือกใช้เงินในการซื้อขายแลกเปลี่ยน
เพราะว่าถือเงินไปซื้อของที่ตลาดน่าจะง่ายกว่าอุ้มหมูอุ้มไก่ไปแลกขายกันครับ
ใช่แล้วเงินช่วยให้การซื้อขายแลกเปลี่ยนสะดวกขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่ต้องเดินทางไปค้าขายไกลๆ แต่ละท้องถิ่นก็จะผลิตเงินรูปแบบต่างๆขึ้นมาใช้ นอกจากเงินพดด้วงก็มีเงินตางเงินดอกไม้และอีกหลายรูปแบบเลยครับ
เงินหน้าตาไม่เหมือนกันจะซื้อขายกันได้เหรอครับ
ได้สิครับ เพราะเงินทุกรูปแบบทำมาจากโลหะเงินหรือทองคำที่ทุกคนยอมรับว่าเป็นของมีค่าจึงแลกเปลี่ยนกันได้ครับ
แต่ถ้าพกไปเยอะๆก็หนักเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วครับ เงินพดด้วงมูลค่า1 บาทจะมีน้ำหนัก 15.20 กรัมครับ
เงินพดด้วงที่ใหญ่ที่สุดหนักเท่าไหร่แล้วครับ
ราคา1ชั่งหรือ 80 บาททั้งหมด 1.2 กิโลกรัมครับ
โห คนรวยๆจะเก็บเงินทีลำบากแย่เลยนะครับนี่เลยเป็นเหตุผลที่คนเปลี่ยนไปใช้เป็นแบงค์แทนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ แต่ก็ยังมีเหตุผลอื่นๆนะครับ ด้วยความที่เงินพดด้วงอ่ะทำมาจากทองคำแล้วก็เงินแท้ๆ คนก็เลยนิยมเอามาหลอมทำเครื่องประดับหรือเครื่องใช้อื่นๆ เงินพดด้วงก็เลยเริ่มที่จะไม่เพียงพอ อีกทั้งยังมีคนเอาเงินพดด้วงเนี่ยมาทำปลอมอีกต่างหาก ทางราชการจึงตัดสินใจยกเลิกการใช้เงินพดด้วง เปลี่ยนมาใช้ธนบัตรกับเหรียญกษาปณ์แทน เพราะทำปลอมได้ยากกว่า ต่อมาก็เปลี่ยนหน่วยเงินจากชั่งตำลึงสลึงเฟื้องมาเป็นบาทและสตางค์อย่างที่เราใช้กันทุกวันนี้ยังไงล่ะครับ
โมโม่ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าเงินที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงได้เยอะขนาดนี้
ของทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป บางทีของที่เราใช้อยู่เป็นประจำ มันก็ผ่านเรื่องราวต่างๆ มากมายกว่าจะมาเป็นแบบที่เราเห็นในปัจจุบัน โมโม่ต้องรู้จักตั้งคำถามแล้วก็ค้นหาคำตอบ มันก็จะช่วยให้โมโม่เข้าใจอะไรขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ
วันนี้ขอบคุณลุงเบนมากเลยนะครับโมโม่ได้รู้อะไรเยอะเลย
น้องๆคิดว่าถ้าต้องพกเงินพดด้วงหนัก 1 กิโลเพื่อไปซื้อของ จะใช้กระเป๋าตังค์แบบไหนดี เขียนมาบอกลุงเบนกับโมโม่ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ เมื่อก่อนที่ไม่มีไฟฟ้าน่ะว่าเขาทำน้ำเย็นได้ยังไง
ไม่มีตู้เย็น จะทำน้ำเย็นได้เหรอครับ
ได้สิครับ อย่าประมาทภูมิปัญญาคนสมัยก่อนนะ